สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมนะครับ พามาชิมอาหาร ตลาดสด ฟู้ดแลนด์ตลาดไทนะครับผมนะครับศูนย์อาหารตลาดสดตลาดไท ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทนะครับผม ตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับ มาดูมาชมมาชิมร้านแรกกันครับผมนะครับ เป็นเกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำใสโจ๊กเยาวราชครับผมนะครับ โกบีครับผมนะครับ ร้านโกบี เมนูขายดีครับผมนะครับ เกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำใสเส้นหมี่น้ำใสทรงเครื่องเกี๊ยมอีทรงเครื่องครับผม ข้าวต้มทรงเครื่องโจ๊กหมูนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้พบกันนะครับผมเช้าวัน อังคารนะครับผมครับ ที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกากับ สามสิบ นาทีครับผมครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม พามาดูพามาชมพามาชิมนะครับผมนะครับ บรรยากาศตลาด ฟู้ดแลนด์ตลาดไทนะครับ ตลาดสดตลาดไท จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ศูนย์รวมความอร่อยนะครับผม โจ๊กโยราชครับผมนะครับ นี่ครับผม น้องแอดอุดหนุนสองถุงนะครับผมไปให้หลานนะครับผม ไปให้หลานกับเจ๊ครับผมนะครับ โจ๊กหมูเยาวราชครับผมนะครับ การันตีความอร่อย เกาเหลาครับผมนะครับ เกาเหลาเลือดหมูก็ อร่อยมากนะครับผมสำหรับร้านโกบี เกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำใสโจ๊กเยาวราชตลาดไทครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็น อ่าร้านไก่นะครับผม ร้านไก่คาราโอเกะ ร้านโทริมารุข้าวไก่ทอดเจ้าเก่าสยามสแควร์นะครับผมนะครับ ขายข้าวไก่คาราโอเกะซอสเทริยากิ ข้าวไก่คาราโอเกะซอส วาซาบิมายองเนสนะครับผมครับข้าวไก่คาราโอเกะซอสมายองเนส เจ้าเก่าสยามสแควร์นะครับ ของดีของอร่อยนะครับผมนะครับ เมนูแนะนำครับผมนะครับนี่ครับผมไก่คาราโอเกะครับผมนะครับ เลือกขนาดความอร่อยรสชาติได้นะครับ สี่สิบห้า หกสิบห้า แปดสิบห้า ต้นตำรับครับผมครับ ก็จะมี spicy เทริยากิมายองเนสนะครับผมมาม่าไก่แซ่บวาซาบิมายองเนสข้าวคาราโอเกะครับผมครับ ทีมงานน้องสาวนะครับผมโทริมารุข้าวไก่ทอดเจ้าเก่าสยามสแควร์นะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมมีโครงการคนละครึ่งด้วยครับผม บ้านเราร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นะครับผมทำนี่ครับผม น้องสาวน่ารักน่ารักครับผมครับ ตลาดสดตลาดไทนะครับผมเป็นศูนย์อาหารที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท มีนะครับผมนะครับร้านค้าร้านอาหารนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายใหญ่จริงนะครับมีครบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ข้าวปลาอาหารหรือเครื่องดื่มหรือว่าจะเป็นขนมนมเนย หรือจะเป็นเคฟหรือว่าจะเป็น พิซซ่านะครับผมพิซซ่า น้ำชานะครับผมชาตามือ ชาไทยครับผมนะครับ การันตีความอร่อยขายดีมาก เยอะแยะมากมายหลากหลายร้านให้เลือกสวัสดีครับโกไข่โกไข่เนี่ยครับโกไข่ ร้านบิลล่าครับผมฝากร้านบิลล่าไว้ด้วยครับผม ครัวปักใต้บ้านเรานะครับอาหารบิลล่าโกไข่นะครับผมนะครับพี่ชายสุดหล่อ นครศรีธรรมราชนะครับผมจากนคร เยอะแยะมากมายครับผมนะครับมีมากมายหลากหลายร้านกล้วยหอมอัมพวาลูกชิ้นระเบิดปลาตั้งโขเต้าหู้กาแฟ ครัวพญาแลครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็น ทะเลนะครับผมซีฟู้ดทะเลบัลลังก์ ปูม้านะครับส้มตำ เยอะแยะมากมาย บรรยากาศนั่งชิลครับผมนะครับติดแอร์อย่างดีนะครับผมนะครับ ศูนย์อาหารตลาดสดตลาดไทหรือว่าฟู้ดแลนด์ตลาดไทศูนย์รวมความอร่อย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใด ที่ชอบทานของอร่อยนะครับผมนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ บรรยากาศนั่งชิลนั่งทานสบายๆครับผมครับ ติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม หรือว่าจะเป็นอยากจะทานผลไม้รากไม้หรือว่าร้านเจตูนเป็ดพะโล้นะครับผม เจตูนเป็ดพะโล้ตลาดไทเจ้าเก่านะครับผมนะครับนะ จำหน่าย เป็ดพะโล้เป็ดอบน้ำผึ้งนะครับผมนะครับเป็ดย่างข้าวหน้าเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด นะครับ บะหมี่หยกเป็ด หรือจะเป็นนี่ครับผมสเต็กคุณชายครับผมนะครับ อาหารจานเดียวนะครับข้าวยำไข่แซ่บ เมนูแนะนำชีสบอลเฟรนช์ฟรายไก่คาราเกะครับผมนะครับ สเต็กปลาทอดสเต็กปลาย่างสเต็กไก่พริกไทยดำสเต็กหมูสเต็กเนื้อนะครับผมสเต็กแฮม signature ครับผมนะครับครัวบินหลา ถึงเครื่องถึงใจไม่ต้องไปถึงคอนนะครับผมข้าวแกงปักษ์ใต้นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชบ้านเราครับผมนะครับ การันตีความอร่อยแล้ววงเล็บถูกด้วยนะครับผมนะครับ มีโครงการร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับผมห้าสิบห้าสิบนะครับผม ราคาข้าวแกง ราดหนึ่งอย่างสี่สิบบาทสองอย่างสี่สิบห้าบาทนะครับผม สามอย่างห้าสิบบาทนี่ครับผมนะครับ มีเมนู เยอะแยะมากมายครับผมนะผัดฟักทอง หมูหวานนะครับผมคั่วกลิ้ง ผัดลูกชิ้นผัดหน่อไม้โอ้โห signature พี่สาวนะครับพี่สาวคนสวยครับผมนะครับ เจ้าของร้านผัดเองเลยนะครับผมนะครับนี่ครัวบินหลา พี่สาวคนสวยนะครับผมนะครับโคไข่นะครับผมนะครับ พี่ชายสุดหล่อ อันนี้เป็นคั่วกลิ้งครับผมนะครับคั่วกลิ้งไก่ ผัดปลาดุกผัดลูกชิ้นนะครับผมนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานผัดขิง ไข่ต้มไข่ดาวมีครบนะครับผม มีผักนะครับผมมีผักสด น้ำพริกกะปิน้ำซุปนะครับผมแถมฟรีนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับ ยำปลาทูครับผมนะครับแกงปลาดุก ไข่พะโล้ครับผมนะครับผมแกงปลาดุกครับผมนะครับ ไตปลานะครับผมนะครับเยอะแยะมากมายสวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับพี่สาวคนสวยครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube ครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี มาทานของอร่อยนะครับผม signature ตลาดไทข้าวแกงปักษ์ใต้นะครับผม ครัวบินหลานะครับผมข้าวแกงปักษ์ใต้นครศรีธรรมราชนะครับผมการันตีความอร่อยครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับผมร้านบินหลา อาหารใต้นะครับผมนี่ครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยเจ๊แต๋วนะครับพี่สาวคนสวยครับผมโกไข่นะครับผม ผู้บริหารนะครับผมนะครับ ผักน้ำพริกนะครับผมนะครับแถมฟรีนะครับผมนะครับนี่ครับผมพริกน้ำปลา น้ำพริกกะปินะครับผมนะครับ น้ำซุปนะครับผมฟรีนะครับผมนะครับนี่ครับผมของแท้นะครับผม การันตีความอร่อยทีมงานครัวบินหลานะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผม บรรยากาศคึกคักบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไทนะครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ มาทานของอร่อยนะครับผมนะครับ มาถึง signature อีกเช่นกันนะครับผมนะครับ signature ทางด้านนี้ก็จะเป็น ข้าวหมูแดงครับผมนะครับข้าวหมูแดงพระนครนะครับผมนะครับ น้องแอดประสงค์นนแก้วชอบมากนะครับสำหรับข้าวหมูแดงพระนคร ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบสุดยอดมาก หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นในหมีครับผมนะครับนี่ครับผม signature ของแท้นะครับผมนะครับ การันตีความอร่อยรับคนละครึ่งเช่นกันนะครับผมนะครับ นี่เลยนะครับ signature ตลาดไทข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบพระนครนะครับหมูแดงแบบนี้หมูกรอบแบบนี้นะครับน้ำจิ้มนะครับผมนะครับเครื่องแกง รับ คนละครึ่งครับผมนะครับ สวยสดงดงามน่ารับประทานมากนี่ครับผมครับ มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหมีครับผมนะครับ ทีเด็ดเช่นกันครับผมน้องแอนชอบมาก หรือจะเป็นก๋วยจั๊บแต้จิ๋วจากเยาวราชครับผมนะครับผมกำนันนะครับผมนะครับนี่ครับผม มีมากมายหลากหลายเมนูให้เลือกครับผมครับสั่งอาหารชำระกันที่นี่เลยค่ะนะครับผมครับ สวยสดงดงามหรือว่าจะเป็นนี่ครับผมครับครัวซอฟิยะนี่ครับผมครับ จำหน่ายอาหารฮาลาลนะครับผมนะครับ ครัวซอฟิยะ มีเยอะแยะมากมายครับผมหลากหลายเมนูให้เลือกนี่ อันนี้การันตีความอร่อยเช่นกันจำหน่ายอาหารฮาลาลนะครับผม เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทอร่อยทุกอย่างนะครับผม ข้าวไก่เนื้อกระเทียมนะครับผมซุปหางวัวซุปเนื้อน่องลายต้มยำกุ้งทะเล ต้มแซ่บเครื่องในวัวนะครับผมครับ ต้มจืดไก่เต้าหู้หมูสับครับผมนะครับ กะเพราเนื้อที่นี่การันตีความอร่อยเด็ดมากห้าสิบบาท ที่เด็ดไปกว่านั้นครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ ขออนุญาตแนะนำครับผมพริกน้ำปลา อร่อยแท้แน่นอนนะครับผมการันตีความอร่อย พริกน้ำปลาอร่อยมากรับคนละครึ่งเช่นกันครับผมครับ ทุกร้านเลยนะครับผมรับคนละครึ่งนะครับผมครับ ห้าสิบบาทก็จ่ายแค่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทก็จ่ายแค่ยี่สิบห้าบาทนะครับผมร้อยหนึ่งก็จ่ายแค่ห้าสิบบาท สุดยอดนะครับผมนะครับ ศูนย์อาหารตลาดสดตลาดไทย จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดในครัวพญาแลครับผมครับของแท้ครับผมครับ ส้มตำน้ำตกลาบก้อยลาบขมต้มแซ่บแกงอ่อมเมนูอาหารนี่ครับผม ลาบกินดองลาบหมูเนื้อเป็ดไก่สุกดิบ ลาบพริกเหนือนี่ ก้อยหอยเชอรี่ต้มแซ่บในเนื้อครับผมครับ มีครบครับผมเมนูขายดีครับผมลาบก้อยลาบเผ็ด น้ำตกเนื้อต้มขม ตำปูปลาร้าเนื้อพวงนะครับผมทะเลรวม ทีมงานน้องๆร้านครัวพญาแลนะครับผมเซฟู เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอนี้เลยนะครับ ทางด้านนี้ก็ข้าวต้มแห้งคุณนิดครับผมครับ สาขาศูนย์อาหารตลาดสดตลาดไทยครับผมครับนี่ครับผม ข้าวต้มแห้ง แหล่งรวมความอร่อยตลาดไทยนะครับผมนะครับ signature เช่นกันไก่ย่างห้าดาวครับผม วิงกรอบห้าดาวไก่กรอบไก่จ้อนะครับชุดอิ่มครบมื้อนี่ครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายให้เลือกครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ